สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ดวงแก้วก็จะพามาปลูกตะไคร้นะคะ ขั้นตอนแรกเราได้ตะไคร้มานะคะ แล้วก็ตัดอยู่ให้อยู่ประมาณคืบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำนะคะ ใส่แก้วแบบนี้ก็ได้ ไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วน้องก็จะแทงรากออกมานะคะ เห็นไหม เสร็จ เราก็เอาไปปลูกนะคะ สำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ปลูกในถุงแบบนี้ก็ได้ ในถังในถุงนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าใครที่แบบมีพื้นที่เยอะก็ปลูกลงดินเลยนะคะ นะคะ มาปลูก ปลูกลงไปเลยนะคะ กบ ใส่ประมาณสามต้น ปลูกห่างๆก็พอ ไม่ต้องปลูกชิดกันมากนะคะ เดี๋ยวน้องก็แตกออก แล้วก็กบดินนะคะ เป็นถุงปลูกสองก็พอ ดูตัวที่มันราก มีรากนะคะ รากยาวๆ ตัวไหนยังไม่มีรากอย่าเพิ่งเอามาปลูกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินกบอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาลดนะคะ วางไว้ในร่มก่อน นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ